สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สู้ครับมื้อนี้นะครับ ผมครูวัฒน์สอนดีดพิณมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้นะครับเนาะหลายคนนะครับเฮ็ดพิณขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่า เมื่อเฮาวางจุดนะครับที่เฮาบล็อกไว้แล้ว อย่างเช่นตัวนี้นะครับเฮาวางจุดไว้แล้วนะครับ ตัวที่ผมกำลังสิแนะนำวิธีการจูน harmonic นะครับหรือว่าจูน fret ที่ เสียงมามันเป็นเสียงมีนะครับ ถ้าแม่นตั้งมีลามีไว้นะครับเนาะอันนี้นะครับผมตั้งมีลามีไว้นะครับสายหนึ่งสิเป็นมี นะครับเมื่อเฮามาจูน harmonic นะครับ harmonic ช่องที่ 12 หรือว่าช่องที่เป็นเสียงมีคือกันนะครับ มันจะต้องออกเป็นเสียงมีโดยบ่เพี้ยน นะครับ จูนจังใดนะครับ หาจังใดเอามือแตะลงไปตรงที่ช่องมีแตะไปแตะมอง fret นะครับเด้อแตะ fret แตะเทิง fret บ่แม่นแตะในช่องในเตะเทิง fret ช่องที่เป็นเสียงมีน่ะแตะค่อยๆแตะค่อยๆแล้วก็ดีดสายหนึ่งที่เฮาสิจูนเนี่ยนะครับเนาะเฮาต้องจูนทุกสายเด้จูน harmonic เนี่ยนะครับดีดปุ๊บ นะครับดีดแล้วก็ยกขึ้น เนี่ย แตะเบาๆแตะเบาๆช่องเสียงมีอันนี้ผมจูนสายหนึ่งอยู่ นะครับเมื่อเคียงจูนนะครับอันนี้เคียงจูนผมเปิดเคียงจูนไว้นะครับ tuner นั่นแหละนะครับเนาะเปิดจูนไว้นะครับเพื่อที่ว่า เมื่อเป็นเสียงมีนะครับมีสายเปล่า มันได้มี นี่ มีตรงนะครับวันนี้ผมมาแตะที่ มี นะครับมีตัวที่อยู่ทางในนี่นะครับเนาะ มันก็สิเป็นเสียงมีคือกัน มันก็สิตรง เห็นไหมครับจุด harmonic ตรงเป๊ะ แล้วอาจารย์ครับแล้วถ้ามันบ่ตรงเฮ็ดจังไดนะครับถ้ามันบ่ตรงนะครับเฮาก็สิมีสมมุติว่ามัน หย่อนกว่าหรือตึงกว่านิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ เฮาจะใส่ไขควงแบบนี้นะครับไขควงปากแฉกหมุนหมุนมองใดนะพี่น้องเฮาสังเกตนะครับ ย่องหลังเฮามันบ่ล่ะครับย่องหลังเฮา นะครับมันสิมีน็อตอยู่ทางหลังตัวนี้ นะครับน็อตทางหลังเฮาจูนสายใดเฮาดึงสายนั่น นะครับดึงสายนั่นนะครับเนาะเพื่อที่ว่า ดึงหรือหย่อนก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่สายนั้นๆที่เฮาต้องการที่จะจูน ดึงให้มันได้เสียงมีคืออย่างผมให้มันได้เป๊ะคือผมเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ สายหนึ่งผมได้แล้ว ต่อไปสายสอง สายสองเขาก็สิตั้งให้ได้ ตั้งให้ได้ล้าก่อน พอล้าปุ๊บก็คือกัน แตะซ่องโตล้านะครับไล่เบิ้งตัวใดเป็นโตล้านะครับเนาะจังของผมนี่นะครับตัวล้ามันก็สิอยู่ช่องเดียวกับช่องมีช่องเดียวกันนั่นละนะครับเนาะกับสายหนึ่งแต่ว่าเป็นสายสองอันนี้แตะเบาๆมองช่องเสียงล้าแล้วก็ดีดขึ้นนะครับ แตะแล้วก็ดีดดีดดีดแล้วก็ยก นะครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับเนาะอันนี้เป็นตัวล้าเนาะครับเนาะ ตัวล้า เห็นไหมครับตัว A ตัวลาบัดนี้ผมแตะหม่องช่องลาทางใน จุดฮาร์โมนิกของมันก็สิได้ลาคือกันเบิ่งเด้อครับ นะครับเป๊ะนะครับนี่คือได้แล้วถ้าบ่ได้คือผมว่าใส่ไขควงดึงน็อตทั้งหลังดึงน็อตทั้งหลังสายที่เขากำลังที่จะจูนนะครับเนาะสายใดสายนั้นนะครับต่อไปสาย3เสียงมี จูนด้วยกัน เห็นปะนะครับได้มีแล้วมีต่ำ ผมก็มาแตะช่องที่มันเป็นเสียงมีคือกัน นะครับแล้วก็ค่อยๆดีดแล้วก็ยก มันก็จะอยู่ช่องเดียวกันนั่นแหละมีต่ำ เห็นปะเป๊ะมันจะเขียวเลยเขียวเป๊ะเลยนะครับเนาะ เห็นปะนะครับเนี่ยง่ายๆวิธีการจูนวิธีการนี่อย่างนะครับต่อไปอันนี้มันเป็นพิณ4สายเนาะนะครับสาย 4 ผมก็ตั้งให้มันได้เสียง B นะครับ บัดนี้ผมก็มาแตะมองเสียง B นะครับอยู่ที่ทางในคือกันนะครับอยู่ตรงกลางทางในเนี่ยนะครับอยู่ช่องเดียวกันนั่นแหละนะครับแตะมองเฟสแล้วก็ค่อยๆดีดแล้วก็ยก เห็นปะนี่คือการเช็คฮาร์โมนิกว่า พิณเฮาตรงหรือบ่ตรง นะครับเนาะเนี่ยละเทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้าบ่ตรงเฮ็ดจังไดคือผมว่านะครับถ้าเฮาบ่ตรง นะครับใส่ไขควงดึงเอาดึงทั้งหลังเนี่ย ดึงหน้าดึงหลังเอานะครับลองหาเบิ่งนะครับมันสิ ประมาณบ่กี่เดซิเบลดอกที่มันเพี้ยนนะครับเนาะเฮาก็หมุนหาเอานะครับแล้วแต่ว่าตัวใดสิดึงเข้าดึงออกนะครับอยู่ที่สายน้ำนะครับถ้าพิณมันได้มาตรฐานระยะ ได้มาตรฐานที่เฮา วางไว้นะครับมันก็สิจูนบ่ง่ายซึ่งคอพิณตัวเนี่ยมันเฮ็ดมาที่ 21.5 นิ้วนะครับ 21.5 นิ้วเฮาเบิ่งได้จังไดนะครับเฮาเบิ่งจังไดจากย่องหน้าถึงย่องหลังมันบ่ล่ะครับ จากย่องหน้าถึงย่องหลังนะครับเฮาก็ไล่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ21.5 นิ้วนี่21เครื่องเฮาก็มาทาบจากย่องหน้าถึงย่องหลังนะครับ เทียบเบิ่งนะครับจากย่องหน้าถึงย่องหลังมองใดล่ะมองสายพานนะครับเทียบมาถึงมองสายพาน นะครับมองสายพานเนี่ยมองสายพานที่มันพาดสายอยู่ทั้งย่องหลังมองนี่นะครับแล้วก็มาถึงทั้งย่องหน้าเนี่ยนะครับเขาเทียบเบิ่งว่ามันได้ 21.5 หยังถ้าได้เป๊ะแล้วเขาก็มาจูนเอาฮาร์โมนิกตรงนี้แหละหรือว่าผู้ลางคน22นิ้วผู้ลางคน 22.5 ก็เสียแล้วแต่ พิณผู้ใดเฮาสิออกแบบมาไว้แบบใดนะครับอันนี้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมาแล้วก็ ศึกษาหาความรู้มานะครับมาแบ่งปันพี่น้องผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานบัดนี้มันตรงไปนะครับก่อนเฮาสิเทศนะครับลองเบิ่งนะครับเนาะมันสิตรงบ่ นะครับเนาะ นี่ตรงบ่ อันนี้บ่ใส่เอฟเฟกต์หยังเลยเด้ เห็นบ่เมื่อจับคอร์ดได้คอร์ดเลย อันนี้คอร์ด C เนี่ย คอร์ด G คอร์ด A minor เห็นบ่นะครับ มันสิเล่นนี่คือกีตาร์เฮาเลยเด้บัดนี้ <laughs> บ่ได้จับโดนพิณสี่สายแบบนี้นะครับเนาะก็เลยลืมนะครับเนาะเอาฝากไว้นะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับหรือว่าอยากได้พิณงามๆนะครับเนาะสามารถติดต่อสอบถามหมายเลขโทรศัพท์หรือว่า ID Line ของผมก็ได้ 0879322717 นะครับ 0879322717 ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านพบพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ